สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพงามๆ1ใน100ครับ ภายในสวยหรู two-tone พวงมาลัย multifunction central lock Airbag ABS นะครับ คันนี้มาชมเลยครับกับตัวท็อป Chevrolet Cruze นะครับ 1.8 ออโต้ตัวท็อปปี 2012 นะครับ ไมล์แท้ 73,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยสภาพงามๆเต็มลำสภาพป้ายแดงให้ได้เลยครับคันนี้ ชมดูได้เช็คดูก่อนนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานีครับ บริการจัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอน 159,000 บาท แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกทั่วไทยนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์แท้ 73,000 กิโลเมตรนะครับ รถไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำเอกสารครบถูกต้อง พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ รถสวยสภาพเดิมป้ายแดงมาแบบนี้เลยครับ พวงมาลัย multifunction central lock Airbag ABS ภายใน two-tone แบบนี้นะครับ สไตล์นี้หรูมากๆนะครับ จะมีก็ในส่วนมากก็จะเป็นพวก BM นะครับ คันนี้เป็น Chevrolet Cruze นะครับ ภายในสวยมากๆนะครับ บอกเลยว่าสวยจริงครับ เพราะว่าที่บ้านมีอยู่1คันครับ Chevrolet Cruze นะครับของคุณอาครับ เห็นแล้วก็สวยดีครับ เป็นสีดำเหมือนกันเลยครับ ฉะนั้นคันนี้สวยมากๆนะครับ สวยสมบูรณ์ครับ ตัวนี้ Airbag ตรงเบาะด้วยนะครับ ดีงามสภาพยอดเยี่ยมนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับโดนทุกคนครับคันนี้ 159,000 บาทนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้ครับ รถสวยทรงหรูกว้างขวางนั่งสบาย ใครที่ชอบและเข้าใจในเชฟโรเลตนะครับ ได้เปรียบแน่นอนกับปี 2012 มือเดียวป้ายแดงสภาพกริปนางฟ้า สภาพงามๆป้ายแดงครับคันนี้สีดำเงางามเต็มลำ 90% เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง สมบูรณ์ครับ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทยรับประกันไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำอย่างแน่นอน รถสวยสภาพพร้อมใช้ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ ตัวจริงสวยกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ สีดำเงางามขัดเคลือบไว้เรียบร้อยนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รถอยู่ที่คลอง 7 ปทุมธานี โทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ อยู่ใกล้ไปเช็คไปชมไปดูรถทดลองขับ อยู่บ้านไกลนะครับ ถ้าท่านติดตามช่องนี้อยู่นะครับ คัดแล้วเช็คแล้วดูมาเรียบร้อยแล้ว จัดได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้โอนได้เลยนะครับ ถ้าโอนแล้วไม่ได้รถ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินนะครับ แอดมินกล้าการันตีนะครับ เพราะว่าน้องคนนี้นำรถมาฝากลงในช่องบ่อยมากๆนะครับ และคัดรถสวยๆนำมาเสนอให้กับสมาชิกได้เลือกได้ชม เลือกที่ใช่จัดที่ชอบ รับประกันว่าเราคัดแล้วนะครับ ด้วยความเป็นมืออาชีพ รับรองว่ารถสวยไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์ รถใช้งานมาไม่เยอะนะครับ ตั้งแต่ปี 2012 จนปัจจุบันใช้แค่ 73,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้น ไมล์แท้การันตีไม่มีกรอไมล์แต่อย่างใดครับ รับรองว่าใครที่ชอบและเข้าใจเชฟนะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับในเชฟโรเลตขับหรือครูซขับนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่และช่างเก่งๆ อู่เฉพาะอยู่ที่ไหนเข้าไปศึกษาได้เลยครับ คนที่ใช้งานจะสามารถแบ่งปันประสบการณ์ให้กับสมาชิกใหม่ได้อย่างแน่นอนนะครับ คันนี้สวยจริงๆนะครับ งามมากๆนะครับ ภายในยิ่งงามจริงๆครับ บอกเลยว่ามีแค่เชฟครูซเท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้นะครับ สวยหรูกว้างขวางนั่งสบายดูดีนะครับ Central Lock Airbag ABS ดิสเบรกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปุ่ม push start ครับ บอกเลยครับว่าสุดจริงครับ กระจกซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า รถสวยรถหรูนำมาให้กับสมาชิกเลือกชมเช็คดูรถทดลองขับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยรถดี คันนี้สภาพงามๆนางฟ้าแน่นอนครับ ขอบคุณครับ